ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรเลข
หันไปหนองสีแดง
ของปู่สี่งวดซ้อนนะคะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวครับ แม่ แม่หันไปพุ่นหันไป
ค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าปู่จะย่ำหายตัวใด ข้างบนกับข้างล่างนะคะ บางคนก็จะรอนะคะ นะคะ ว่าปู่จะย่ำหายตัวใดแท้ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้านะคะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังเสียงสนทนาระหว่างนนทิยากับปู่สี่งวดซ้อนนำกันเลยค่ะ ปู่กราบนมัสการค่ะ
อาเจริญพรลูก
มื้อนี้ เอฟ
มาจังไหน
เอฟ ซี ให้ตามโค้งสุดท้ายไหมคะปู่ที่ปู่บอกว่า
โอ้ ให้ตามโค้งสุดท้ายเลยที
ที่ว่าปู่ว่ามือสุดท้ายจะให้โค้งสุดท้าย
ก็นั่นผู้ว่าเดินผู้เป็นนางมึงแล้วมันพูด
บนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งนะคะ
นางมึงแล้วมันมา เพิ่มมาตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า
หนึ่งเจ็ดเก้า
มันมาจากไหนมันมาจากไหนอะไรมาเขามาเลยเขามาเน้น อันเด็กหน่อยแลนเขามาบอกหลวงปู่ ว่าอันบอกกันเอาเพิ่มตัวนี้นี่ได้ปูขนาดนี้นี่ปูมันหนึ่งเจ็ดเก้าขนาดเอา มันมีห้าศูนย์เอ็นห้าศูนย์เจ็ดนี่ละ
บ่ค่ะ
ก็ห้าศูนย์สามตัวเก้าละปูของปูนี่ละ
ห้าศูนย์เจ็ดกับห้าศูนย์สามบ่ปู่
ก็ห้าศูนย์เจ็ดก็ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์เจ็ด
เอาศูนย์เจ็ดศูนย์สาม เน้นเน้นศูนย์เจ็ด ลงลงท้ายเจ็ด สามนี่ร่องร่องตัวร่อง
เน้นศูนย์เจ็ดล่องศูนย์สาม
เน้นศูนย์ร่องศูนย์สาม ตัวตัวที่ปูว่าเน้นมาเน้นมาบอกนั่นเจ็ดเก้า มาวนเจ็ดเก้าวนหนึ่งเก้าเจ็ดตัวเว้ยหนึ่งเก้าแล้วว่าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนี่เราหนึ่งเก้าเจ็ดเลย
นนทิยาเขียนลงเป็นหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วไหมคะ
มันถ่ายเขาฉีก ฮะ
นนทิยาเขียนลงเป็นหนึ่งเจ็ดเก้า
เออมันเจ็ดเก้าอะไรลูกมันเอาเลยโต๊ดเอาก็ได้บอกโต๊ดเลย
แล้วค่ะ
แล้วนั่นบันเขา ก็มาว่าโอ้เบิ้งบุกว่าเบิ้งจากใส่เบิ้งกินนั่นก็ยาวอายุเยอรมันจ้า นั่นไม่ใช่เขาไปหอดใครเที่ยวนั่น
ยูทูบคนส่งออกไปทั่วโลกแล้วค่ะ ปูแล้วข้างล่างเดี๋ยวปู
ว่าจ้า
ปู
ไป
ข้างล่างบ่มีบ่ค่ะข้างล่าง
ข้างล่างผู้ให้เจ้าว่าก็ผู้ให้ศูนย์ศูนย์สามกับสิบสองนี่แหละ
ศูนย์สาม
ศูนย์สามกับศูนย์สามศูนย์ศูนย์สองกับกับสิบสอง
อ๋อให้ศูนย์สองกับกับหนึ่งสองบ่ปู
เออหนึ่งสองหนึ่งสอง เอาตัวนี้แหละบ่เอาหลายมันมันปูปูเงินหน่อย กูว่าเงินหลายมีเท่านั้นมีเด็กอยู่สี่โตสามสี่โตนี่แหละแต่เนี่ยนี่เลยคือศูนย์เจ็ดเด้อ
เน้นที่สุดคือศูนย์เจ็ดเราข้างล่างศูนย์
ห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละลูก
ห้าศูนย์เจ็ด
หรือหนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์เอาห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ปูเป็นร่องจะเดี๋ยวเอาห้าศูนย์เจ็ดนี่แหละ กูว่ามันตัวนี้แหละเลขอยู่แล้วล่ะ
ข้างล่างนี่ศูนย์สองกับหนึ่งสองปูเน้นตัวใดค่ะ
เออ ผู้ผู้เล่นศูนย์สอง
เน้นศูนย์สอง
เออศูนย์สอง นี่สองตัวเดียวกันเหรอเอาคนที่กลับไปคนกลับเอา ก็ปูมากลับให้ดิ
ค่ะ เมื่อกี้นนทิยาโทรไปลืมว่าปูสันเพนเนาะ
เออเพิ่นพอดีกับทักซี่ทำมาโลอยู่ แต่ว่าเอาเปลี่ยนให้มันจนที่ยากฟังกันนะก็ลงสันเทศอยู่
ค่ะ
พวกอย่างดอกเพราะว่ามันธรรมดามันเขามันก็ต้อง บ่มันบ่จักว่าเฮ็ดหยังอยู่ไสผู้ใดอยู่ไสเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ทั่วไปมันก็ต้องรู้จักว่าเออเฮ็ดหยังหยังนั่นก็ปู่ก็สิบอก มีผู้โทรมาอยู่ปู่กำลัง อัน ทำอันกิจกรรมอยู่เด้อก็บอกอยู่ผู้ผู้โทรมาจากต่างประเทศอยู่เลย
ค่ะ
โทรมาถามข่าวเรื่องเงินเรื่องนี้ล่ะเรื่องอันอันละว่ามันตัวใดเน้นตัวใดนี่ล่ะปู่ก็เน้นในตัวนี้ล่ะ ศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
มือสุดท้าย
สรุปแล้วปูเน้น
เอาวิ่งศูนย์ วิ่งศูนย์นะลูกเด้อขันมีผู้วิ่ง
บอกค่ะวิ่งศูนย์
เอาวิ่งศูนย์บนตัวเดียวเลย
เดี๋ยวนุ่นทวนนุ่นที่ย่าทวนตัวเลขของปูโค้งสุดท้ายนะคะ
เอาทวนทวนเบิ่งเด้อทวนเบิ่ง
เลขสามโตมีหนึ่งเจ็ดเก้า ห้าศูนย์เจ็ด
เออ เออ
ห้าศูนย์สามเลขสองโตก็มีศูนย์เจ็ดกับศูนย์สามโตเน้นของเลขสามโตก็ห้าศูนย์เจ็ด ตัวเน้นของเลขสองโตก็คือศูนย์เจ็ดตัวร่องศูนย์สามแม่นปะค่ะ
เออถูกต้องถูกต้อง แมนแมนแมน
แล้วก็ข้างล่างข้างล่างปูให้ศูนย์สองกับหนึ่งสองตัวเน้นก็คือศูนย์สอง
เออนี่แหละเออสองไทย
ค่ะ
บนหนึ่งสองกับศูนย์สองนี่แหละเพราะว่าผู้มักผู้มักเรียกมักศูนย์สอง
มักศูนย์สองปะค่ะ
เออข้างบนมักศูนย์เจ็ด ตัวมันต้องมาแน่นอนเราว่ามันต้องมาทั้งล่างทั้งบนแหละผู้ว่างวดนี้
ข้างข้างบนมักศูนย์เจ็ดข้างล่างมักศูนย์สอง
มักละหาย เออข้างบนมักศูนย์เจ็ด
ข้างบนเน้นศูนย์เจ็ดข้างล่างเน้นศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์เจ็ดเออนี่แหละ
นนทิยาเข้าใจถือกี่ได้นะปูเนาะ
บอก บอกเอฟ ซี โรดมันซื้อเบิ้งกันนะที่ตามไปเบิ้งคนเพราะว่าเฮาก็เพิ่งอันทักกันมาไม่ก็จะจะก็จะเสียเรียนหลายหลายฟัง
ค่ะ
เรียนฟังฟังยอมยอมเบิ้งกันงวดมันสิมาแต่มันได้ที่เน้นๆคือยังงวด ว่านี่มันก็เดี๋ยวเนี่ยคืองวดสิบเก้า คืองวดแปดนั่นแปดห้านั่นนี่งวดนี้ก็ว่ามันจะคืออย่างนี้เหรอวะกูว่า
ค่ะ
ว่าจะคืออยู่หรือบ่บ่บ่เพี้ยนหรอก
เราเอฟ
กันไว้ในเด้อลูกเดี๋ยว
กันตัวไหนค่ะ
ผู้ใช้กันกันเลขกันนี่มันไม่มีมันนี่เป็น เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดก็ กับศูนย์กับศูนย์เจ็ดอ้อกับศูนย์สามนี่แหละกันไว้เนี่ยเพื่อศูนย์เจ็ดนี่มันนายแน่นอนนี่แหละ เก้าเจ็ดกับศูนย์สามนี่กันไว้เนี่ย ที่ว่าโอ้ยเลขเป็น ตัวกันใช่ไหมบ่เน้นบ่บ่มักแต่ว่าบ่เบียบเนี่ยมันบ่รู้จากศูนย์เจ็ดมันจะมาศูนย์สามบ่มาศูนย์สามก็มาใส่เก้าเจ็ดเลยว่าซั่นลูก
บอกค่ะ
นี่แหละสามตัวนี่แหละลูก กันไว้นะ เป็นเลขสองตัวว่าบ่ให้เป็นเลขสามตัวนี่แหละตัวนี้เลขสองตัว ศูนย์เจ็ดเนี่ยเก้าเจ็ดเนี่ย ศูนย์สามเนี่ย
ค่ะ
เป็นเลขสองตัว
ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์สามตัวเน้นคือเลขศูนย์เจ็ด
เออนี่แหละตัวนี้แหละลูกเลขตัวตุปูนกันให้กันไว้
ถ้าเลขสามตัวก็จะเป็นหนึ่งเจ็ด
มันจะว่า มันจะเอาถึงแค่ห้าศูนย์เจ็ดนะเมื่อกี้ห้าห้ามันแลนหนีมันมาจะศูนย์เจ็ดเท่ากับเสียเสร็จนะ
ค่ะ
นั่นแหละความหมายของปู
ค่ะ
เอาทั้งนี้นะลูกเนาะ
ค่ะค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุสาธุค่ะ
เอาเจริญพรลูกดีสบายความเจ็บจะได้ความไข่ไว้มีเด้อคอยเอฟซีหักหลายๆเด้อทั่วมาหลายๆหาลูกหลายๆเด้อ
ค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
เอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาจะทวนตัวเลขปู อ่า ซี่งวดซ้อนให้เห็นน้ำกันโค้งสุดท้ายนะคะว่าปูย่ำให้ตัวใดแท้นะคะซูมใกล้ๆเพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สามารถแคปหน้าจอนะคะ นะคะโค้งสุดท้ายนะคะมื้อนี้เป็น วันที่หนึ่งนะคะวันที่หนึ่งพฤษภาสองห้าหกห้าปูเล่า ย่ำโค้งสุดท้ายให้นะคะ เลขสามตัวปูให้หนึ่งเจ็ดเก้าห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์สามนะคะเลขสองตัวปูก็เน้นให้ศูนย์เจ็ดตัวกันกับศูนย์สามกับเก้าเจ็ดนะคะ ข้างล่างข้างล่างปูให้ศูนย์สองกับหนึ่งสองนะคะตัวเน้นของเลขข้างล่างก็คือศูนย์สองนะคะนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางของปู่สี่งวดซ้อนนะคะงวดวันที่สองพฤษภาสองห้าหกห้านะคะจะใช่บ่ใช่เขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าเลขเสียออกตัวใดนะคะ ตัวเลขทุกตัวกับเขาได้รุดได้นะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะบ่ซื้อเฮากับเบิ่งเป็นสถิตินะคะว่างวดนี้ปู ซี่งวดซ้อนจะเข้าหรือจะใกล้เคียงเฮาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะนนทิยาก็จะขอยุติเลขปูซี่งวดซ้อนไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ นะครับ